พ่ออุตส่าห์มาเยี่ยมเนี่ยใจคอจะไม่ทักทายพ่อเลยเหรอลูก
พี่อย่ามาทำเป็นพูดดีนะ ตอนที่พี่ทิ้งพวกเราไปเนี่ยมะนาวมันแค่สองขวบ
ไอ้หน้าตัวเมีย ถ้าวันนี้มึงทำอะไรแป้งกับมะนาวนะเว้ย มึงได้ไปฟื้นที่โรงพยาบาลแน่ เฮ้ย นี่คือ เดี๋ยววันเนี้ย เดี๋ยวเนี้ยแม่ทำกับข้าวให้กิน ใช่ ถึงแล้วแม่อยู่ไหนวะ เก็บรองเท้าให้ดีด้วยนะ
แม่จ๋าสวัสดีจ้า
กลับมาแล้วเหรอลูก รีบขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
จ้าแม่
แม่จ๋า พ่อมาแล้วจ้า คิดถึงขอก่อนหน่อย
อืมดูสิเนี่ยเชื้อโรคทั้งตัวเลย ไปไปเลยขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยไป
ก็ไม่เห็นเหม็นเลย ขอหน่อยนะ
โอ้ พี่อย่าดื้อนี่ หันไป แล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะรีบลงมา
โอ้ย
พี่เรานี่โชคดีนะ ที่มะนาวเนี่ยเป็นเด็กดี ไม่เกเรตั้งใจเรียน
ใช่ พี่จะได้มีกำลังใจส่งให้เขาเรียนได้สูงๆ
ฉันกับมะนาวนี่โชคดีที่สุดในโลกเลย ที่ได้พี่มาเป็นหัวหน้าครอบครัว ถึงแม้ว่าพี่จะไม่ใช่พ่อแท้ๆของมะนาวนะ แต่พี่ก็รักและก็ทำหน้าที่โดยไม่ขาดตกบกพร่องเลย
พี่เอกจะเอายังไงว่ามาเลย
พี่แค่มาเยี่ยมลูกแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอกนะ
มะนาวเข้าบ้านไป ผู้ใหญ่จะคุยกัน
จ้ะพ่อ
อ้าวมะนาวพ่ออุตส่าห์มาเยี่ยมเนี่ยใจคอจะไม่ทักทายพ่อเลยเหรอลูก
พี่อย่ามาทำเป็นพูดดีนะตอนที่พี่ทิ้งพวกเราไปเนี่ยมะนาวมันแค่สองขวบ
แป้งถอยมา ไอเอก มึงมาทำไมวะ
พี่อย่ามีเรื่องเลย อายคนอื่นเขาอะอายลูกด้วย
ไอ้หน้าตัวเมีย ถ้าวันนี้มึงทำอะไรแป้งกับมะนาวนะเว้ย มึงได้ไปฟื้นที่โรงพยาบาลแน่ รู้จักคนอย่างกูน้อยไป
พี่ พี่เอกฉันว่าพี่กลับไปก่อนเถอะฉันขอร้องนะ นะกลับไปก่อนกลับก่อนเถอะอืมกลับไปก่อนกลับไป ก่อน มานี่เลยมานี่นี่เลย พี่แจ๊คก็ทำไมใจร้อนจังเห็นไหมอะลูกเห็นจนได้
ยังไงพ่อเอกก็เป็นพ่อของมะนาว พ่อแจ็คอย่าไปทำอะไรเขาเลยนะคะ
ทำไมไม่เลิกต่อแย่พวกเราสักที ยิ่งคราวที่แล้วมันทำร้ายเธอกับลูกจำไม่ได้ได้ไง
พ่ออย่าทำแม่ อย่าทำแม่อย่า พ่อ
ขอเงินแค่นี้ทำเป็นบ่น
มึงจะบ่นทำไมวะ
ก็พี่จะเอาเงินไปเล่นการพนันน่ะฉันจะเก็บเงินไปให้ลูก
มานี่
ไม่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 
หยุด ไอ้เอก มึงออกมาจากบ้านกูเดี๋ยวนี้นะ มึงจะไปดีๆ หรือให้กูไล่ยิงมึงไป
กูฝากไว้ก่อนมึง
แล้วอย่ากลับมาอีกนะ
เอานะพี่ ไหนๆมันก็ผ่านไปแล้วอะ ใจเย็นๆนะ ฮัลโหลพี่นงว่าไงจ๊ะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วแป้ง
เกิดเรื่องใหญ่เรื่องอะไรอ่ะพี่
มะนาวอยู่ไหน
ไม่อยู่นะเห็นว่าไปบ้านป้า
แป้งฟังให้ดีนะ เฮียเอกผัวเก่าเธอ พาตำรวจมาจับไอ้แจ็คแล้ว
จับพี่แจ็คจับพี่แจ็คเรื่องอะไรอ่ะ
ทำใจดีๆนะ มะนาวอ่ะไปบอกกับเฮียเอก ว่าถูกไอ้แจ็คมาล่วงละเมิด
ฮะ มันนี่เลยมันนี่ นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันเนี่ยทำไมถึงไม่บอกแม่
คือว่าหนู
คือคือคืออยู่นั่นแหละทำไมไม่พูดสักที
โอ๊ยแม่หนูเจ็บนะ
ทีนี้มาร้องเจ็บแล้วที่เกิดเรื่องเนี่ยทำไมถึงไม่พูด
มะนาวเอ้ย เวรกรรมอะไรของลูกเนี่ย พอมีพี่เอก แม่ก็คิดว่าจะดี สุดท้าย ก็มาหวังสมบัติของตากับยาย แล้วก็ทิ้งเราไป แต่พอมามีพี่แจ็ค คิดว่าจะดี แต่ก็กลับมาเป็นมารทำร้ายลูกของแม่
มาแล้วจ้าพี่มาแล้วจ้า
แม่พ่อมาแล้ว
มะนาวลูกไปเอาน้ำเอาท่ามาให้พ่อกินไป
จ้ะแม่
ได้ละโฉนด เอามาให้พี่เร็ว
ใจเย็นๆสิพี่พอมาถึงก็ถามหาแต่โฉนดเลยไม่กินน้ำกินท่าก่อนล่ะ
เอามาให้พี่เถอะ แล้วเซ็นมอบอำนาจซะ เดี๋ยวพี่จะได้เอาไปขาย พี่จะได้เอาเงินไปลงทุน เพื่อนพี่รออยู่ เฮ้ย ไอ้แจ็ค เอ็ง เอ็งมาได้ยังไงเนี่ยเอ็งติดคุกอยู่ไม่ใช่เหรอ
คุณตำรวจครับ จับมาเลยครับ ไอ้หมอเนี่ยแหละครับที่มันแจ้งความเท็จ
อะไรวะ
หนูบอกความจริงทุกคนหมดแล้ว เมื่อกี้แม่ว่าเลยนะ พ่อเอกไม่ใช่พ่อแท้ของหนูเหรอ
ใช่ พี่เอกอะไม่ใช่พ่อแท้ๆของลูก คือแม่ เกิดตั้งท้องโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ครั้งนั้นอะ เกือบจะไปทำแท้งแล้วนะ แต่พี่เอกอะแกมาห้ามไว้ แม่ก็เลยได้อยู่กับเขานี่แหละ แต่อยู่ไปอยู่มา เขาก็มาหวังสมบัติของตากับยาย แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะเลยติดการพนันด้วยแล้วเขาก็เลยทิ้งเราไปตั้งแต่ลูกยังสองขวบนั่นแหละ ส่วนพ่อแจ็ค แม่ก็ไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นมารกลับมาทำร้ายลูกของแม่เนี่ย
แม่ หนูขอโทษนะหนูผิดไปแล้วอ่ะ หนูมีเรื่องจะสารภาพอ่ะ
เรื่องอะไรอะลูก
เมื่อสองอาทิตย์ก่อนพ่อเอกมาหาหนูที่โรงเรียน วางแผนให้หนูไปใส่ร้ายพ่อแจ็คค่ะ
ฮะ ว่าอะไรนะ
เชิญครับคุณตำรวจ
คุณตำรวจจะจับผมสิคุณตำรวจผมไม่ได้ทำผิดนะคุณตำรวจจะจับผมสิปล่อยผมคุณตำรวจ ปล่อยผมอยู่นี่
จบเรื่องจบราวสักที ทีนี้ก็หมดความสงสัยในตัวพี่แล้วใช่ไหม
ฉันกับลูกต้องขอโทษพี่ด้วยนะที่ทำให้พี่ต้องไปอยู่ในคุกในตารางตั้งหลายวันแน่ พี่ไม่โกรธฉันกับลูกใช่ไหม
หนูขอโทษนะคะพ่อ
แค่แป้งกับลูกเข้าใจ พี่ก็ดีใจแล้วแหละ